การเร่งรีบเพื่อส่งงาน เพื่อให้ทันเวลานัดหมาย ก็เป็นสิ่งที่คนงานรู้กัน ที่ต้องทำงานล่วงเวลา เพื่อให้แล้วเสร็จตามเวลากำหนด ช่างไหนมาทำตอนนี้วะ สงสัยงานเร่งมันเรา แต่บางสิ่งบางอย่าง ที่ได้พบเจอในยามค่ำคืน ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราคิด จนทำให้ต้องพบเจอบางอย่าง ที่ทำให้ทุกคนจำไม่ลืม ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ลุยได้เลยช่าง งานไฟยังเหลืออีกเยอะ ได้ครับ เออช่าง ทำตอนไหนก็ได้นะ แต่อย่าทำหลังตะวันตกดิน ช่างเข้มเข้ามารับงาน ที่ต้องเดินสายไฟของตึกแห่งนี้ และมีคำล่ำลือต่างๆ ถึงเรื่องหลอนที่ช่างพบเจอ จนไม่มีใครกล้าที่จะมาทำโดยเข้มที่เป็นคนไม่เชื่อ และไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับ จึงเห็นงานสำคัญกว่าเรื่องพวกนี้ และไม่สนใจถึงสิ่งต่างๆ การทำงานวันแรก ก็เป็นปกติทุกอย่าง ที่มีช่างแต่ละหน้าที่ เข้ามาเพื่อทำงานด้านใน ตามแผนงานของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งการทำงานของเข้ม ก็จะเริ่มทำที่ชั้นบน ที่จะมีลูกน้องอีก2 คน ไว้คอยช่วยงานที่เข้มทำ และแจกจ่ายหน้าที่แตกต่างกันไป ทำงานมาได้1 อาทิตย์ ก็ใกล้ถึงช่วงเทศกาล ที่ลูกน้องต้องหยุดพักยาว และงานที่ทำอยู่นั้น จะเกิดความล่าช้าอย่างมาก เข้มจึงเข้าไปพูดคุย และขอกับหัวหน้าคุมงาน เพื่อเข้าไปทำในยามดึก ที่เป็นกฎข้อห้ามของที่นี่ ผมไม่กลัวหรอก ไอ้คนที่เจอมันหาเรื่องเบี้ยวงาน เพื่อชิงไปทำที่อื่นมากกว่า เอ็งแน่ใจนะ ถ้าเอ็งคิดจะไปทำจริงๆข้ามีกฎไว้ให้เอ็งอ่าน และทำตามในกระดาษทุกขั้นตอน ครับครับหัวหน้า ซึ่งหัวหน้าคุมงาน ก็ไม่ค่อยอยากให้เข้าไปทำ แต่โดยเข้มไปตื้ออย่างหนัก และยืนยันว่าตนไม่กลัว จึงทำให้หัวหน้า ต้องจำยอมที่จะอนุญาต และให้กระดาษกับเข้มมาหนึ่งใบ ที่เขียนถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ และควรที่จะปฏิบัติอย่างไร ถึงไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆตามมา พี่เข้ม ผมอ่านแล้วอยากจะขำ ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขียน ต้องพวกนี้มาแกล้งแน่เลย ซึ่งรายละเอียดในกระดาษ ก็ทำให้ลูกน้องขำขัน ที่บอกถึงเรื่องราวในคืนนี้ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง และเป็นเหตุการณ์ที่แสนจะเกินจริง เวลามาถึงช่วงใกล้ฟ้ามืด การทำงานก็ยังเดินต่อ ของเข้มและลูกน้องอีก2 คน ที่ในพื้นที่ของตึก ไม่มีช่างแม้แต่คนเดียว ที่อยู่ทำการตึกเหมือนกับพวกตน ซึ่งบรรยากาศโดยรอบ ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกใหม่ เพราะทั้งสามไปทำงานที่ใด ก็จะขอทำในช่วงนี้เป็นประจำ ไอ้วุฒ เอาสว่านให้พี่เข้ม ช่วง1 ทุ่มตรง ทั้งสามก็ได้ยินเสียง คล้ายกับคนลากสิ่งของไปมา ที่ดังอยู่ภายในตัวตึกแห่งนี้ ดิวได้อ่านข้อความ ที่เมื่อได้ยินเสียงลากสิ่งของ ก็จงให้ทำงานต่อไป โดยไม่ต้องสนใจเสียงนั้น ที่จะไม่เข้ามารบกวนพวกตน ไม่ต้องไปสนใจหรอก เสียเวลาทำงานเปล่าๆ และเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ไฟส่องสว่างก็ได้ดับลง และเหลือแค่เพียงดวงเดียว ที่อยู่บริเวณที่ตนทำงาน ซึ่งในตอนนั้น ทุกคนก็ต่างแปลกใจ ที่การเขียนข้อความในกระดาษ ก็เป็นไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอีกไม่นาน ก็จะมีชายรูปร่างสู้ผอม ที่จะเดินสวนผ่านมา และให้ทุกคนนิ่งเงียบ และอย่าทักทายชายคนนั้น ที่เขาจะไม่สนใจเรา ที่อยู่ด้านในห้องห้องนี้ และปล่อยให้เขาเดินผ่านไป ทั้งสามได้เริ่มงานต่อ โดยเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คงจะเป็นคนงานได้มาแกล้ง เพื่อให้ช่างได้หวาดกลัวเล่นๆ และเนื้อหาต่อมา ที่วุฒิได้อ่านข้อความ ซึ่งเมื่อเข้าช่วงเวลา 3 ทุ่ม จะมีฝนได้ตกลงมา จนทำให้บรรยากาศรอบๆเย็นสบายไปทั่วบริเวณ นี่จะ 3 ทุ่มแล้ว ถ้าข้อนี้เกิดขึ้นจริง ผมว่าแปลกแล้วนะ เอ็งคิดว่าฝนจะตกจริงหรือวะ เอ็งก็เชื่อกระดาษนั่นไปได้ และเมื่อเวลา 3 ทุ่ม ก็ได้มีฝนตกลงมาจริงๆจนทำให้สีหน้าของทั้งสาม เริ่มถอดสีไปตามๆกัน เมื่อฝนได้ตกอยู่นั้น จะเกิดไฟที่เหลือดับลง จงให้ทุกคนตั้งสติ และหาที่ซ่อนบริเวณนั้น ที่ไม่ควรไกลจากหลอดไฟ เพราะตรงนั้นจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด และเมื่อมีคนเข็นปูนเข้ามา ก็จงนิ่งและเงียบที่สุด และทุกคนจะเห็นอะไร ก็ห้ามส่งเสียงดังขึ้นมาทันที เมื่อไฟได้ดับลง ทั้งสามก็ต่างหาที่ซ่อน ด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้น และเราดูเหตุการณ์ต่อไป และในไม่นาน ก็ได้มีเสียงรถเข็นดังขึ้น และตรงเข้ามาภายในห้อง ที่ความมืดมองเห็นได้ลางๆว่าชายคนนี้มีหน้าตาที่น่ากลัว และสิ่งที่ชายคนนี้ทำ คือได้ปีนไปที่หน้าต่าง และปล่อยร่างของตนลงไป เมื่อไฟได้สว่างขึ้น ทุกอย่างจะกลับมาปลอดภัย และจงอย่าออกจากแสงสว่าง และคิดวิ่งหนีในทันที เพราะทุกพื้นที่ในตัวตึก จะไม่ปลอดภัยเท่ากับที่นี่ และหากต้องการจะออกจากตึก ต้องรอให้ถึงเวลาเที่ยงคืน ค่อยหาทางออกไปจากตึกนี้ แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อ ที่เมื่อได้พบเจอคนเข็นปูน จงอย่าเดินสวนโดยเด็ดขาด และให้หาทางออกทางอื่นแทน รุ่งเช้าวันต่อมา ก็เป็นการพูดคุยของหัวหน้าที่ได้ยืนมองหาช่างไฟ และติดต่อไม่ได้ตามคาด ซึ่งลุงหัวหน้า ก็พอจะเดาได้ถึงเหตุการณ์ ที่คงจะเป็นเหมือนกับคนก่อน และหนีหายไปไม่กล้ากลับมา ซึ่งตึกแห่งนี้ เป็นตึกที่เคยเกิดเหตุสยองขวัญ ที่มีคนงานก่อสร้าง ได้ถูกโกงค่าแรงจากนายจ้าง จึงเกิดความน้อยใจ และกระโดดลงมาจากตึกเพื่อจบชีวิต ซึ่งหลังตะวันตกดิน ก็มักจะมีผู้คนพบเจอ คนงานคนนี้ออกมาทำงาน และหลอกหลอนให้เกิดความหวาดกลัว และกฎที่ได้ทำขึ้น ก็เพราะอยากช่วยช่างทุกคน ที่คิดอยากจะไปทำกลางดึก เพราะการเจอที่มันผ่านมา มักจะจบด้วยการสูญเสีย เพราะหลงไปพูดคุยกับผีคนงาน